สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมตี๋วัดไซอ่าอันนี้เรามาผมมาแยกให้เพื่อนๆดู พระที่อยู่ในดวงใจผมอีกก็คือพระหลวงพ่อโสธร อันนี้คือกิ่งเบอร์หนึ่งของหลวงพ่อโสธรคือกิ่ง หน้าใหญ่ สามแตก หลังแตกนะฮะแต่หลังแตกเขามีแยกแตกนิยมสูงสุดกับแตกรองลงมาและยังมีหน้าใหญ่ซึ่งไม่แตกก็มีอาจจะราคาถูกลงมาเป็นพิมพ์ บี หรือพิมพ์ ซี หน้าใหญ่ก็คือดูที่เม็ดพระศกเนี่ย เม็ดพระศกสี่แถว เอาแค่สองแถวใหญ่เนี่ย เห็นไหมฮะ ที่ติดกับด้านหน้าหลวงพ่อเนี่ย มีสองแถว เขาเรียกว่าหน้าใหญ่ แต่ว่าด้านหลังที่เขาแยกกันเนี่ย เบอร์ที่แยกกันแพงที่สุดเนี่ยก็คือ หลังแตก หลังแตกอะไรถึงนิยมที่สุด แตกหนึ่ง เลขสองแตก แตกสองสังกติแตกแตกสาม ตำแหน่งเนี้ยแตกลึกเกินเยอะๆ เขาก็เรียกว่าสามแตก ราคาอยู่ระหว่าง หนึ่งแสนถึงแสนห้า สำหรับองค์ที่สวยๆดำๆนะครับ แล้วอันนี้เขาเรียกสองแตก ด้านหลังนะฮะ เลขสองแตกหนึ่ง ฐานแตกแค่ซิที่เดียว ดูนะครับด้านหลังแตกต่างกันนะ เอาให้ดูใกล้ๆนะ ดูนะครับ เห็นไหมฮะแตกนิดหนึ่ง อย่างเงี้ยราคาจะอ่อนลงมาเยอะๆเลย เนี่ยสามแตกสองแตกหนึ่งตำแหน่ง มีก้อนนี้ก้อนหนึ่งตรงสังกติสอง ด้านสาม แตกอีกก้อนหนึ่งก็เลยมีสามแตก สองแตกก็คือแตกหนึ่งเส้นแตกลางๆสมมติว่าอย่างอย่างองค์พิมพ์ A พิมพ์ A แตกครบ อยู่ที่แสนห้าแต่อันนี้แตกน้อยก็จะอยู่ระหว่างสัก เจ็ดหมื่น หกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่น คราวนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่ความสวยด้วยนะครับแต่ถ้าสวยน้อยหน่อยเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ พอดีผมมีอยู่กล่องหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าเอ๊ะทำไมราคาต่างกันเยอะแยะ เพราะว่าหลวงพ่อโสธรเป็นพระที่สร้างเยอะ แล้วมีการแยกบล็อกเยอะแยะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูว่าทำไมพิมพ์ A บางองค์ หน้าใหญ่บางองค์ทำไมราคาต่างกันเยอะแยะ ดูนะฮะอันนี้ก็เรียกว่าหน้าใหญ่นะ แต่ไม่มีอะไรแตกเลยนะฮะเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมอ่าอันนี้มีสามสามตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้เรียกว่าพิมพ์ บี เพราะไม่มีไม่มีหนึ่ง เลขสองไม่แตก หลังก็ไม่แตก อ่าดูนะครับหน้าเหมือนกัน ด้านหน้าเหมือนกันนะดูนะ หน้าใหญ่นะ แต่ปั๊ม อันเนี้ยปั๊มก่อนแต่ว่าค่านิยมเขาแยกกันเป็นอันเนี้ยปั๊มหลังกว่า อันนี้เป็นพิมพ์ บี ซะไม่มีเส้นแตกเลยสังกติเนี่ยคมชัด แต่ราคาเป็นรองเละเทะเลย สมมติอันนี้หกเจ็ดหมื่นอันนี้เหลือ สองหมื่นห้าถึงสามหมื่นห้าหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ต้องแยกให้ออกนะระหว่างหน้าใหญ่แล้วคราวนี้มาดูหน้ากลาง ทำไมถึงเรียกหน้ากลาง เห็นไหมฮะ เม็ดพระศกก็จะมากขึ้นอีก หน้ากระทั่งมาเปรียบเทียบเนี่ย เปรียบเทียบอยู่ใกล้ๆกันจะเห็นเลยพระพักเนี่ย เล็กกว่ากันเยอะแยะเลย เห็นไหมครับ แล้วหน้าเล็กหน้าเล็กก็คือบล็อกที่มีขี้มูกเขาเรียกว่าหน้าเล็ก เดี๋ยวผมหาหน้าเล็กให้ดู อันนี้ยังหน้ากลาง เดี๋ยวหาหน้าเล็กแป๊บหนึ่งครับ แล้วแล้วก็ยังมีพิมพ์อันนี้หน้าเล็กครับเห็นไหมฮะทำไมถึงเรียกหน้าเล็กหน้าใหญ่หน้ากลาง เอาละมีครบสามองค์แล้ว ดูนะฮะ เอาใหญ่ใหญ่กับกลางก่อนแล้วค่อยมาเล็ก เอาใกล้ๆกันเลยนะ อ่าดูนะ เห็นไหมฮะเวลามาเปรียบเทียบเนี่ยหน้าใหญ่กับหน้ากลางเนี่ย ห่างกันเยอะแยะเลยนะ เม็ดพระศกเม็ดที่ติดกับ ด้านบนเนี่ย มีแค่สี่แถวหน้ากลางมีห้าแถวดูนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่มีเส้นแตกที่จมูก หน้าเล็ก มีเส้นขี้มูก แตกลงมาเลยเรียกว่าหน้าเล็ก คราวนี้คือแยกหน้ากลางหน้าใหญ่หน้ากลางหน้าเล็กแล้วก็มาเป็นหน้าใหญ่ A หน้าใหญ่ B คราวนี้ก็มาดูอีกพิมพ์หนึ่งซึ่งเป็นพระที่เขาเรียกพระชัย สองพันห้าร้อย เป็นพระที่ค่อนข้างหายาก นานๆจะพบเจอสักที อ่าเดี๋ยวดูนะมีอยู่สององค์ให้เพื่อนๆดู ทำไมถึงไม่ถึงเรียกว่าพระชัยเพราะด้านหลังไม่มีเขียนพศ คล้ายๆกันนะ ด้านหลังตะไบเรียบไม่มีพศนะเขาเรียกพระชัย จะเจอน้อยกว่าคือธรรมดาหลวงพ่อโสธรเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยด้านหลังจะมีเขียน โสธรสองพันห้าร้อยแต่ถ้ารุ่นพระชัยเนี่ย มีน้อยกว่าด้านหลังเรียบ ราคาพระชัยจะแพงกว่าหน้ากลาง แต่แพ้หน้าใหญ่ สวยๆดำมากๆเนี่ยอยู่ระหว่าง ห้าหมื่นถึงหกหมื่นบาท ดูนะครับรุ่นนี้มีกระไหลทองอาจจะเจอน้อยหน่อย เห็นไหมครับหน้าพระชัยเนี่ยจะคล้ายๆหน้าเล็ก แต่ไม่มีขี้มูก เพื่อนๆดูนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ รบกวนเวลาเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกด ไลค์กดแชร์เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยนะครับ แล้วมีโอกาสเนี่ย ผมก็จะมาไลฟ์เพิ่มเติมเพียงแต่บางวันเนี่ยเนื่องจากว่าผมอายุเยอะแล้วการพูดก็อาจจะพูดได้นานๆไม่ได้ อันนี้อันนี้มาให้ดูอันนี้อีกอันนึงดีกว่า แหมผมชอบมาก พระชัยหลวงปู่บุญคอหนอ องค์นี้สวยถูกใจผม ว่าจะมาสอนดูว่าหลักการดูมีตะเข็บข้างเห็นไหมครับลืมเลย นี่ต้องมีตะเข็บนะทุกองค์นะ พระชัยคอหนอหลวงปู่บุญกับพระชัย หลวงปู่ ท่านเจ้ามา แม่พิมพ์เดียวกันต่างกันที่ด้านล่างปู่บุญเนี่ยจะมี ไม่มีแต่งแต่งตะไบ แต่ถ้าเป็นท่านเจ้ามาจะมีแต่ง ดูคร่าวๆอีกก็ได้นะครับก่อนก่อนที่จะลากันนะครับ อันนี้ก็เป็นพระทางอีสานซึ่งผมก็ชอบมาก พระใส หน้ายักษ์ ราคานี่ก็หลักหมื่นนะครับ ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถ้ามีตอกก็จะแพงกว่าอาจจะประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับถ้ามีพระเครื่องอยากให้ผมเช่าก็ส่งมาที่ คิว อาร์ Code นี้ก็ได้หรือว่าจะส่งไปที่ ไลน์ แอดก็ได้ ไลน์ แอดก็ ตี at sign ตีแล้วก็สองสี่ตัว คิว อาร์ code นี่ก็ได้หรือส่งมาที่ลิงก์ที่ผมฝากลิงก์ไว้ที่ ด้าน ด้านหน้าด้านล่างแล้วนะครับด้านหน้าในการไลฟ์เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจจะได้พยายามทำคลิปให้มันดีขึ้นพูดให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายขึ้นเพื่อนๆอยากจะดูพระอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้ถ้าผมมีตัวอย่าง ผมก็จะนำนำมาให้เพื่อนๆชมได้นะครับ แล้วก็จะนำมาไลฟ์สอน คืออาจจะไลฟ์สอนไม่หมดนะฮะวันหนึ่งได้สักสี่ห้าองค์ด้วยว่าอายุผมก็วัยรุ่นตอนปลายแล้วก็ไม่สามารถพูดได้นานครับ พูดได้สักชั่วโมงหนึ่งก็ ซุ้มเสียงก็หมดแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับและมีพระเครื่องอย่าลืมนึกถึงผมนะครับทางเก่าของคนโบราณตี๋วัดไทร ขอบคุณมากครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม